สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดี สวัสดีเด้อนะคะ มื้อนี้สิไปไสเฮ้ย นางอำมาลาสิไปฟ้อนรำวงว่าซั่น นางสิไปฟ้อนรำวงบ่
รำวง
เขายาวไปเอง
เออ ยาวแหละพี่น้อง คือสิไปยาวกับเขานะ เขาต้องไปใส่ผ้าถุง
โอ้ ใส่ได้ดีก็ได้เพิ่นว่า แม่น ตอนแรกใส่ผ้าถุง เป็นรำวงพี่น้อง รำวงเป็นประเพณีทางนี้ สิบ่ค่อยคือประเพณีทางเฮาปานใด แม่น
เป็นม่วนแน่นอน หลังจากนี้เฮาก็สิไปเบิ่งเขาจุดบั้งไฟก่อนเนาะ
โดย
เบิ่งเขาจุดบั้งไฟก่อน
เนี่ย คือหยัง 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 เห็นผู้บ่าวแล้วขัดจี คนก็สิบ่หลายเนาะ เขาจูดบั้งไฟเพราะเป็นพิธีซื่อๆ พี่น้อง ปกติกันแต่ละปีก็งานใหญ่ ติดโควิดก็บ่ได้จัดใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นเวทีรำวงนะคะ อันนี้คือเวทีรำวงพี่น้อง แบบสไตล์รำวงลาว ผู้ใดก็สิเคยเห็นในคลิปดอก เดี๋ยวใส่อำมาลาไปสะบัดแขนแข่งกับเขาเจ้า สะบัด
ฮ้อนพร้อมไหน
ฮ้อนพร้อมบ่ มีท่าฮ้อนพร้อม ท่าฮ้อน ท่าฮ้อน <laughs> คือบ่หิ้วกระติกน้ำตบมาละสู เบียร์บ่หิ้วมานำ
เขาเริ่มจูดแล้วเหรอ โอ้ย บั้งไฟก็เท่าควายเด็กน้อยนี่
<laughs>
ว่าสิแห่กันลงตม
โอ้ ขี้ตมจะได้แห่งก็เป็นบวกคักพุ่น มันกำลังแห่ต้นอยู่พี่น้อง แห่ต้นก็ย่างซื่อมันสิม่วนบ่เนาะ
เฮ้ย ประเพณีทางบ้านเขา เขาเจ้าเฮ็ดต้นสู่หลัง
เป็นประเพณีแห่ต้นนะดิ
แห่ต้นนะ บ้านเฮาบัดรวมกันต้นสองต้นเนาะ อันนี้เฮ็ดเฮือนไผเฮือนมัน
มันเป็นการแห่ต้นเฮ้ย บางบ้านเขาก็แห่ต้น เป็นขบวนแห่ต้นจ้ะพี่น้องจ้ะ แห่ต้นห่อหอแจกสามห่อแล้วขึ้นไปถวาย ก็จะมีต้นสู่เฮือน นางอำมาลาหายไปไสคะ ไปแห่ต้นกับเขาเจ้าติคะ ไปย่านำเขาแล้วมีต้นอยู่บ่ เขาสิไปใส่เฮ้ย ไปดังกินจะถ่ายโหลดเขาพุ่นเลย ถ่ายเขาจุดบั้งไฟ บั้งไฟเขาก็หลายเติบอยู่ เขาก็บ่ได้จุดซื่อๆ
จุดซ้ำ
ผัวมาหาเมียบ่
ยังสองขวดนึง
ผู้บ่าวอำมาลาลงตมแล้วจ้า หลาน อำมาลาหลานเนี่ย อำมาลา อำมาลาหลาน
โตกินหลานนี่แหละ
<laughs> หลานก็ได้บ่เป็นหลานเฮาเด้อ ดอง หลานเป็นหลานทั้งดอง
เอาไปจูดเธออยากเบิ่งเด้ อ่ะ เดี๋ยวค่อย
<laughs> เวทีรำวงนะจ้าพี่น้อง เป็นเวทีรำวง เวลามีงานเราก็สิจัดวันนี้ มีเวทีรำวงเป็นเวทีสำเร็จค่ะ ฝนตกก็บ่เป็นหยังนะคะ ฝนตกก็เต้นได้ คือเป็นแม่เขาเอิ้นไปเต้นกับผู้บ่าว ไป ไป
เสียงเพลงสองรอบ ฟ้อนก่อนจะไปจุดบั้งไฟ
เมื่อกี้เห็นสามสี่คนจะสาวรำวงนะ
ฟ้อนก่อนจะไปจุดบั้งไฟเพิ่นว่า
เดิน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  มิสเตอร์
เปิดแดนพร้อมนะครับ ไปเต้นก่อนนะ เปิดแดนให้ผู้เฒ่าเต้นบัดนี้ เอายาว ยาวยาว เข้าไป ไป ไปยาวลงกันไหม นางอำลาไม่ได้แคร์นะคะ อันนี้เป็นฮ้านเวทีรำวงเลยพี่น้อง
เอาต้องแอบแฝงเข้าไป
แม่น
แฝงตีสนิท
ผู้บ่าวยิ้มให้ ผู้บ่าวยิ้มให้ เอาผู้บ่าวปบ ผู้บ่าวปบ นางไม่ได้แคร์สื่อนะคะ นางไม่รู้จักใคร นางบอกนางยาวไปค่ะ ไม่ใช่บ้านฉันนะ เฮ้ย คือบอกขยับเข้าไปหาผู้บ่าวเด้อเฮ้ย นางแอบมองผู้ชายอยู่นะคะ ผู้ชายก็ส่งสายตา
เอาเด้อ มิวสิโก้เทค มิวสิโก้เทค เพลงเดียวรอบเดียวจบ
ส่ำนี้แหละเฮ้ย รอบหนึ่งละเฮ้ย มาลา มาลา บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้เนาะ งานมันจัดกะทันหันเลย บ่ได้จัดใหญ่ ปกติบุญบ้านมันก็เป็นบุญใหญ่อยู่ดอก แต่งานมันกะทันหัน แล้วก็เป็นงานที่บ่ได้จัดมาหลายปี เพิ่งจัดปีนี้ ก็เลยแบบว่างานก็สิธรรมดาแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงก็สิเป็นรำวง สำหรับรำวงนี่แหละ เป็นอันนี้ก็คือฮ้านรำวงของเพิ่น เป็นฮ้านรำวงของชาวบ้านเพิ่นสร้างไว้ เวลามีการมีงานก็จัดอยู่บ่อนนี้นะครับ เป็นรำวงเลยเนาะ อำมาลาสู้ตายนะคะ ไม่ได้กลัวนะคะ บ่าวแอบมองอำมาลา มื้อแลงฟังลงมายาวอยู่นะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าคนสิหลายบ่ เดี๋ยวสิลงมาเบิ่งว่า เฮามาต่างถิ่นต่างแดนก็อยากเห็นประเพณีที่แตกต่างเนาะพี่น้อง ก็เลยพากันมาเบิ่ง ก็หลายบ่อนหลายที่ก็แตกต่างกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นประเพณีบ้านเพิ่น แต่ก็ดีอย่างหนึ่ง พื้นรำวงกะบ่เปื้อน แล้วก็ฝนตกก็บ่เป็นหยัง มื้อแลงมันก็สิยาวกันอยู่นี่แหละพี่น้อง เอาครับ เด็กนักเรียนกับพ่อนักเรียนบัดนี้ เอา ยาวไปบัดนี้ เด็กน้อยแน่ๆ ก็จัดเต็มไปเลยค่ะ ทางลาวเขาสิบ่ค่อยเซนซิทีฟว่าเด็กน้อยต้องอายุเท่าใดกินเหล้ากินเบียร์ได้ ประเพณีลาวนะพี่น้อง สังคมสิ ถ้าเป็นอยู่ไทยอายุ 14 15 กินเบียร์กะ เด็กน้อย 9 ปี 10 ปีกินเบียร์กะสิแบบว่าผิดเนาะ
ขอบใจ จะจุดบั้งไฟเด้อบัดนี้เด้อ
รอบใหม่ค่ะรำวง โอ้ ขนาดงานสิพวกเพิ่นยังม่วนอยู่เด้ แล้วเขาเจ้าก็ม่วนเนาะ ประเพณีบ้านเขา ขึ้นเต็มรำวง
ค่อยต้มผสมเบียร์มันกินแซ่บ
ต้มผสมเบียร์
บ่ แบบว่าเขากินเบียร์ไง
ทำได้รอบหนึ่งแต่สั้นแป๊บเดียว อ้าว ได้ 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 เอฟซีมาขอถ่ายรูปมาซะ
นั่งอยู่ก็มีคนมาขอถ่ายรูปนะคะ
ก็นางสวย
นางสวย
แต่ว่าสวยแบบว่า สวย สวยแบบ เออ แบบยังวะ
อ๋อ จบเลย
สวยตอนมันเมา สวยงาม
ยังไม่ได้มา ยังไม่ได้เป็นเนาะ
เอารอบหนึ่งแป๊บเดียวหมดเลย
เอาไปค่ะ ไปจุดบั้งไฟ
บรรยากาศงานก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ส่วนในวัดก็สิมีร้านค้าขายสองสามร้าน ว่างานมันบ่ได้จัดมาหลายปี มันเลยแบบบ่ค่อยลงเอยปานใด ส่วนบั้งไฟก็บ่ค่อยหลาย ประมาณ 20 บั้งได้เดียวละมั้งพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดพอฟ้า เพิ่นเฮ็ดพอได้ไหว้พญาแถน พอหยังพอจุด พอเป็นพิธีมันแล้วบุญแล้ว งานเพิ่นซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ กะทางนี้ก็สิบ่ค่อยอลังการสู้ทางงานบ่อน ทางบ้านพอลล่าปานใด เพราะว่าสังคมสิต่างจักหน่อย ถ้าเป็นบ้านพอลล่ามีงานก็สิอลังการแบบว่าก็สิกว่านี้เนาะ แต่ว่าเรื่องกินความม่วนความซื่นในบ้านเขาเจ้าก็มักม่วนพี่น้อง เห็นกินอยู่คู่หลังคาเรือน ส่วนใหญ่เขานิยมกินในเฮือนเนาะ คืองานเมื่อวานนี่งานอยู่อันนั้นกะที่เจซีไปนะกะอลังการ เพราะทั้งพุ่นโซนพุ่นสิจัดงานสิคือสิกว่าทางนี้เนี่ยพี่น้อง สิใหญ่โตกว่าทางนี้เนี่ย
บัดนี้มีผู้ตีของเปิดโปรโมชั่นมาเนาะ เสียงสดเนาะ เสียงสดเนาะ
แต่เพิ่นสิจัดเป็นฮอบแล้วก็สิมีสาวรำวงพร้อม ประเพณีทางพี้นะ เดี๋ยวว่าสิจัดรำวงเป็นฮอบ อันนี้เป็นเวทีรำวงนะจ๊ะพี่น้องครับ แล้วมีงานมันก็สิจัดตอนนี้เด้ แล้วก็เฮาก็ต้องจองรอบ แบบว่ารอบละ 5,000 กีบ 10,000 กีบ ขอเพลงเพิ่นก็ได้ แต่ว่าเงินที่จองรอบก็สิเป็นเงินเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง เงินเพิ่นสิเอามาสร้างสาพัฒนาวัดวาอาราม แล้วก็บ้านเรือนเนี่ย ก็นี่แหละ ถนนนี่แหละพี่น้อง เป็นการหารายได้เข้าบ้านนะ ว่าแล้วก็ได้
โอ๊ย ยังล้มอยู่อีก
อำมาลาจัดไปแล้วค่ะ เต็มฮ้านจ้ะพี่น้องค่ะ พี่น้องจ้า สิได้เมือเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ มาเบิ่งบั้งไฟก็บ่ปานนั้นเนาะ มัน
แม่
ว่างานเขาเจ้าบ่ได้
สิแห่ก็บ่ได้แห่ซ้ำเนาะ
เขาเจ้าจัดพอแล้วซื้องาน
ยาว เขาเจ้าเฮ็ดพอพิธี ปีนี้ตั้งแต่โควิดมาเขาเจ้าก็ว่าบ่ได้จัด
หลายปีแล้วเด้
แม่น ก็เพิ่งเขาเจ้าเพิ่งมาเริ่มต้นใหม่เนาะ
มาโลด มาโลด โอเคจ้า พี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิลงมาใหม่อีกนะคะ
สิมาย่างรำวงบ่
มาย่างรำวง
หาผู้บ่าวได้บ่ อย่าออก
ยังบ่มีคู่ขาอยู่
เอามาเลย หาเอา หาเอาเท่านี้แหละ เพื่อได้พี่น้อง